สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2568 ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 7 นาที ปรับตัวเพิ่มขึ้น 250 บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ 51,700 บาท ขายออกบาทละ 51,800 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 50,664 บาท 72 สตางค์ ขายออกบาทละ 52,600 บาท ทองคำแท่ง 2 สลึง รับซื้อ 25,850 บาท ขายออก 25,900 บาท ทองรูปพรรณ 2 สลึง รับซื้อ 25,332 บาท 36 สตางค์ ขายออก 26,300 บาท ราคาทองคำแท่ง 1 สลึง รับซื้อ 12,925 บาท ขายออก 12,950 บาท ทองรูปพรรณ 1 สลึง รับซื้อ 12,666 บาท 18 สตางค์ ขายออก 13,150 บาท สำหรับราคาทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ 6,462 บาท 50 สตางค์ ขายออก 6,475 บาท ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ 6,333 บาท 9 สตางค์ ขายออก 6,575 บาทค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ